สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นแก่นของกองทัพเยอรมันยุคใหม่เลยครับ คือแนวคิด Innere Führung หรือถ้าแปลตรงๆ ก็อาจจะเรียกว่าภาวะผู้นำจากภายใน
ค่ะ Innere Führung
ครับผม แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากคู่มือHandbook Innere Führung โดยตรงเลยนะครับ
เป็นคู่มือของเขาเองเลย
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจปรัชญานี้กัน ว่าทำไมเขาถึงพยายามเอาหลักประชาธิปไตยมาผสมผสานกับเรื่องของทหาร โดยเฉพาะในยุคที่เขาเรียกว่า Zeitenwende หรือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยครับ กับแนวคิดเรื่องพลเมืองในเครื่องแบบด้วย
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ลองมาดูแนวคิดหลักกันก่อนนะครับ คือ Innere Führung เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสั่งๆกันไปตามลำดับชั้น แต่เป็นปรัชญาเลย
ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้น
มันเอาเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความรับผิดชอบส่วนตัว เข้ามาอยู่ในโครงสร้างทหารเลย แล้วแนวคิดพลเมืองในเครื่องแบบนี้ก็ชัดเจน คือทหารก็ยังเป็นพลเมือง เป็นส่วนหนึ่งของสังคมประชาธิปไตย
ค่ะ ไม่ได้แยกขาดออกจากสังคมไปเลย
ใช่ครับ
ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่มันต่างจากกองทัพในระบอบอำนาจนิยมมาก ๆ เลย คือถ้าเราดูข้อมูลเปรียบเทียบอย่างกรณีรัสเซียในยูเครนที่เห็นเห็นกัน แนวคิด Innere Führung เนี่ยเขาเชื่อว่าการที่ทหารรู้ว่าสู้เพื่ออะไร สู้เพื่อคุณค่าแบบไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องขวัญกำลังใจนะคะ
อ๋อครับ ไม่ใช่แค่กำลังใจ
ค่ะ แต่มันเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์เลย คือทหารที่เข้าใจจะมีความยืดหยุ่นกว่า คิดเองเป็นกว่าในสนามรบ
เข้าใจแล้วครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ที่มีหลักการFühren mit Auftrag
อ๋อค่ะ Führen mit Auftrag
หรือการชี้นำโดยมอบภารกิจ อันนี้มันทำงานยังไงครับ
ก็คือเขาจะมอบหมายภารกิจไปพร้อมกับบอกเป้าหมายใหญ่ แต่ว่าวิธีการไปถึงเป้าหมายเนี่ยเขาจะให้อำนาจคนระดับปฏิบัติการตัดสินใจเองเลยค่ะ
อ๋อ คือให้คิดเองได้เลย
ใช่ค่ะ ส่งเสริมให้ริเริ่ม ให้กล้าตัดสินใจภายใต้กรอบภารกิจและความรับผิดชอบของตัวเอง
ฟังดูดีนะครับ แต่ก็คงท้าทาย
ค่ะ และมันต้องมาคู่กับสิ่งที่เรียกว่า Fehlerkultur ด้วย
Fehlerkultur
ค่ะ วัฒนธรรมการยอมรับความผิดพลาดเชิงสร้างสรรค์ คือไม่ใช่ว่าทำผิดแล้วโดนลงโทษสถานเดียว แต่ต้องมองว่าความผิดพลาดเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เกิดจากความจงใจหรือประมาทเลินเล่อร้ายแรงนะคะ มันคือโอกาสในการเรียนรู้ค่ะ
อืม เรียนรู้จากข้อผิดพลาด
ใช่ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความไว้วางใจหรือ Vertrauen เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ทั่วทั้งองค์กร
ครับ ความไว้วางใจนี่เองที่เป็นกาวใจ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องรากฐานทางจริยธรรมล่ะครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ คำขวัญเขา Wir dienen Deutschland เรารับใช้เยอรมนี มันไม่ใช่แค่สโลแกนลอยๆนะคะ แต่มันสะท้อนถึงการผูกพันตัวเองกับการปกป้องคุณค่าประชาธิปไตยของเยอรมนี
อืม
แล้วก็การตั้งคำถามว่า dienen wofür รับใช้เพื่ออะไร ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะหลังภารกิจที่ซับซ้อนอย่างในอัฟกานิสถาน
ครับ ประสบการณ์ตรงทำให้ต้องคิดทบทวน
ใช่ค่ะ รวมถึงเรื่องความเป็นเพื่อนทหารหรือ Kameradschaft ด้วย
Kameradschaft
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าแค่สนิทกันเฉยๆนะคะ มันรวมถึงหน้าที่ในการดูแลเกื้อกูลกัน แม้กระทั่งการตักเตือนกันเมื่อเห็นเพื่อนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ มีมิติเรื่องการดูแลตักเตือนด้วย
ค่ะ แล้วมันถูกระบุไว้ในกฎหมายทหารเลยนะคะ Section 12 Soldatengesetz ว่าเป็นพื้นฐานของความสามัคคีต้องเคารพศักดิ์ศรีแล้วก็มุมมองที่แตกต่างของเพื่อนทหารด้วย
โห ลงรายละเอียดในกฎหมายเลย น่าสนใจมากครับ แล้วโลกยุคนี้มันซับซ้อนขึ้น มีทั้งสงครามไฮบริด ข้อมูลลวง ข้อมูลบิดเบือน แล้วก็สังคมที่เปลี่ยนไป แนวคิดนี้ต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ คือ Innere Führung ต้องรับมือกับสงครามข้อมูลข่าวสาร ซึ่งมันไม่ได้โจมตีแค่ทหารแล้ว แต่มันโจมตีสังคมโดยรวมด้วย
ครับ โจมตีเข้ามาถึงความคิดเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า resilience หรือความเข้มแข็งทางจิตใจ การฟื้นตัวได้เร็ว ทั้งในระดับบุคคลและระบบเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ต้องเสริมทักษะการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ให้ทหารสามารถแยกแยะข้อมูลจริงเท็จได้
อืต้องรู้เท่าทัน
ค่ะ ต้องรู้เท่าทัน แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเองและสังคมกำลังถูกโจมตีทางความคิดยังไงบ้าง รวมทั้งการศึกษาด้านกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ IHL ก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างกรอบความคิดนี้ค่ะ
ฟังดูแล้ว Innere Führung นี่ไม่ใช่แค่หลักการแข็งๆ แต่เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ ที่ต้องพัฒนาปรับตัวตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับทั้ง ประสิทธิภาพทางทหาร และหลักการประชาธิปไตยที่เป็นหัวใจของกองทัพเยอรมันยุคใหม่จริง
ค่ะ และประเด็นที่น่าจะชวนให้คิดต่อก็คือว่าการที่พยายามผสานคุณค่าพลเมืองเข้าไปในโครงสร้างทหารแบบลึกซึ้งขนาดนี้ มันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพจริง ๆ ในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความกดดันสูงๆเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ๆ นั่นสินะครับ
แล้วการที่ทหารเข้าใจเรื่องสิทธิ หน้าที่คุณค่าตามรัฐธรรมนูญอย่างดีเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันหรือว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างหรือเปล่าในการปฏิบัติภารกิจที่มันต้องเร็ว ต้องเด็ดขาดในสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากๆค่ะ อันนี้น่าคิดต่อค่ะ